โอ้ พี่น้อง เหมือนปลูกไว้ครับ เหมือนปลูกไว้ พี่น้องเอ้ย สำคัญทีหลัง เออ ถามก่อน เหมือนปลูกไว้ครับ บ่ฟ้อนนะครับมื้อนี้ คนมาหลายครับ โอ้โห คนมาหลายครับพี่น้อง ฟ้อนบ่ได้ สิบ่ทันเพิ่น กระต่ายก็ยังเต้นฮ้องอยู่ครับ นี่ เอา เสียบขาก่อน พี่น้องเอ้ย กระต่ายก็ยังเต้นฮ้องอยู่ครับ เห็ดไข่งัดสามแต้มว่างานสามดอก งัดดอนปุ๊ดเลยเว้ย
ตัดมันห้ามเลย
โอ้ พี่น้องเอ้ย เอามือบันนี้แล้วบ่นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ดแต้มครับ เอาไปลุ้นนำกันอีก โอ้ย บานหมดแล้ว แม่นพ่อเต็มตู้มีใหญ่ค่ะครับตอนนี้ โอ้ หมู่นี่บานหมดแล้ว มื้อนี้ยังบ่ได้ฮ้องของกระตา <laughs> มีคนมาพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นบ่รู้หม่อง ผมย่างใส่หม่องใส่หม่อง แต่เพิ่นหาทั่วไปครับ ได้แต่เห็ดดินเห็ดนั่นนะครับ เฮ้ย กิ้งกืออยู่ข้างนั้น ในตีนมันกิ้งกือ เอาออกเนี่ย เออ เอาเพิ่นออก ขอเด้อ ไป พี่น้องเอ้ย
บานก็เอาอยู่เด้อนี่ ทางผีมันอึดเด้ มันบ่ออกหลายคือทางเพิ่น
ทางผีมันอึดครับพี่น้อง บ่ค่อยออกหลาย เออ เอา น้ำ เออ นั่งก่อน
ทางเพิ่นออกหลาย เฮาก็บานๆ เฮาก็บ่เอาก็ได้ เพิ่นทางมันอึด
ยุงหลายครับ
แต่ว่าก็เป็นไข่แต่สีงามครับ
เมื่อวานนี่บ่ได้มาครับพี่น้อง เมื่อวานนี่สายพานขาด เอางามอยู่ครับ อู้ งามอยู่ครับ อ้าว โอ้ยนะครับ หมู่บ้านนี่ก็บ่ได้มาเนาะ เฮาหักเอาบ่เฮ้ย หัก ต้องหักเนาะ
มันแข็งอยู่เด้
ดอกมันน่ะต้อง มาบ่ทันครับพี่น้อง หักเอาโลด เออ ดึงเอาโลด มันบ่ได้นั่นดอก เออ ดอกอันนี้นะเอาไว้อยู่ เออ ตัวนั้นน่ะหัก หักตุ๊บ หักตุ๊บโลด เอาตรงเท้ามันไว้โลด
มันก็แข็งขา
เอามาปิ้งป่น โอ้ย มาทำมาพ้อตอนเฒ่า หมู่ใดหมู่นั่นครับมื้อนี้
โอ้
เออ ก็อย่าดอก ไป บัดนี้ หมู่นี่ก็บานนี่ <laughs> มื้อวานบ่ได้มามื้อเดียวครับ ขนาดมื้อเดียวได้นี่ โอ้ ทางล่าง ทางในก็แม่นเบิดเนาะ พี่น้อง เริ่มสิเต็มแล้วครับ ดอกบาน ผู้มาไต่ก็มาไต่ได้ครับพี่น้อง ผู้มาไต่เพิ่นเห็นเห็ดเฒ่าเพิ่นกะ
เพิ่นบ่เอา
เพิ่นบ่เอา เพิ่นกะเอาขึ้นมาใส่ขี้หินไว้นะครับ ให้คนมาอยู่ข้างหลังเอา ทางนี้นะครับ ผู้ใดอันนั้นบอกพิกัดก็บอกได้อยู่เด้อครับ แต่ว่าเพิ่นให้คนพื้นที่ขึ้นมาครับ เดี๋ยวนี้
บอก
เอาเลย เอาเลย ปิ้งป่นคือเก่า มีไข่ได้อยู่ข้างล่างนะ เอาพี่น้อง เอาพี่น้อง พ้ออีกแล้วครับไม้นี่ เห็ดกะบานไปแล้ว ไม้นี่ครับ ไม้นี่งามอยู่ครับ ได้แต่ดอกบานหลาย มาเจอไม้นี่ก็พอได้เก็บอยู่ครับ โอ้ย เอาปะ เอาปะ เห็ด แต่ทั้งฝนตกเนาะ ฝนตกยังเห็ดออก พอได้เก็บด้วยทางนี้ครับ อันนี้เอาไว้เป็นเสื้อดอก เอากองไว้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวใส่ตา เออ ใส่ตาโลด สองคนคือเก่าครับมื้อนี้ ใจเย็นครับ มื้อนี้แทบสิบ่ได้เก็บมาเลย เห็ดเผิ้งขมกับเห็ดหน้าแหล่ เห็นบ่ อีกดอก อีกแต้มหนึ่งนั่น เอาโลด แล้วมันก็เปื่อยละ เอ้ย คักคักครับ แต้มมันบ่พี่น้อง หมู่เด้เนาะ หมู่บ่มีบ่ ผู้เดียวครับ แยกกันหาครับ หาหมู่มัน งามอยู่